สวัสดีครับ ที เค โซลาร์เซลล์ อำเภอหนองกี่ครับ วันนี้เรามาดูอีกระบบหนึ่งนะครับ เป็นปั๊มน้ำขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ครับผม สองแรงครับ ดูความแรงของน้ำนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ในกันในที่ป่าสวนยางครับผมที่อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาครับ นี่นะครับ นี่คือความแรงของน้ำนะครับ ปั๊มขนาดสองแรงนะครับ เป็นแผงหกแผงครับ เดี๋ยวเราไปดูแผงครับ อันนี้คือ สายน้ำเนี่ยเดินทางมาไกลสักนิดนึงครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ปั๊มน้ำแผงตัวนี้เป็นแบบพิเศษครับ แบบหมุนตามแสงอาทิตย์นะครับ แต่ใช้มือหมุนครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดที่ตั้งแผงแล้วก็บ่อนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ทางเกษตรกรกำลังขุดบ่อเรียบร้อยแล้วครับกำลังให้ช่างมาปูผ้ายางบ่อนะครับ เพราะว่าไม่สามารถเก็บน้ำได้นะครับ เป็นดินแดงดินร่วนนะครับ นี่ครับปูผ้ายาง ตรงนี้เป็นที่ตั้งแผงครับ แผงเป็นแผงหกแผงครับผมสามร้อยแปดสิบห้าวัตต์หกแผง แบบโมโนครับ โครงสร้างเป็นแบบหมุนได้ครับ หมุนตามพระอาทิตย์ครับ ตอนนี้แดดอยู่ตรงหัวพอดีครับ ก็เลยหมุนไปที่ตั้งฉากกับพระอาทิตย์พอดีครับผมแบบบริเวณรอบๆครับ ตรงนี้ก็จะปลูกเป็นสวนทุเรียนครับ ทางเกษตรกรท่านมีทั้งสวนทุเรียนนะครับกำลังจะทำเป็นสวนทุเรียนแล้วก็ป่ามันครับ ส่วนตรงนี้ที่น้ำไหลไปนะครับ ไหลไปที่สวนยางของท่านนะครับ เมื่อกี้ที่เห็นน้ำแรงๆนะครับ แผงทั้งหมดหกแผงครับ ใส่ได้ถึงแปดแผงครับ แต่หกแผงนี่ก็แรงแล้วครับ สนใจติดต่อครับ ที เค โซลาร์เซลล์ อำเภอหนองกี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สี่ สาม สาม ห้า หก แปด เดี๋ยววันนี้ก็จะสูบลงบ่อเนี่ยครับปูผ้ายางเสร็จตอนเที่ยงนี้ก็สูบลงบ่อเลยครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ